คุณโรมเมื่อวานเราเอาข้อมูล ที่ถูกปิดกั้นวันโหวตนายกนะ มายื่นให้ทหารเขาดูเมื่อวานแล้วเราก็ถามว่าเป็นเอกสารที่พวกเขาทำกันขึ้นมาจริงหรือไม่เขาทำขึ้นมาทำไม เอากันแบบตรงประเด็นเลยทหารเขาตอบอย่างไรเมื่อวาน
ครับ
อืม
ก็เอาสั้นๆง่ายๆเข้าใจง่ายเลยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
เชิญค่ะ
เอกสารที่หมาแก่เปิดเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ที่เป็นสไลด์ของสสชยพลเนี่ยมันเป็นเอกสารที่ถูกจัดทำโดยกอ.รมน.นะครับซึ่ง
อืม
ครับ
เป็นเอกสารประจำเดือนนะครับ
อืม
ประจำปีนะครับในรอบ1ปี1ตุลาคม67ถึง30กันยา68 นะครับ
อืม ก็คือปีงบ68นี่แหละ
อืม
ใช่ฮะเขาก็จะทำออกมาความยาวยาวมากครับประมาณ80กว่าหน้านะครับ
อืมครับ
อืม
ซึ่งโอ้ไม่ครับผมเข้าใจผิดอาจจะ ประมาณ80กว่าหน้านะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งอาจจะมีหลายชุดหลายอะไรว่าไปนะครับ
ครับอืม
ทีนี้เนี่ย ปัญหาใหญ่ๆของเอกสารเนี่ยมันจะมี2ส่วน ส่วนแรกที่เมื่อกี้พี่ดนัยเปิดไปแล้วเนี่ยว่าอ่ะ
ครับ
มันมีการจัดหมวดหมู่ใช่ไหมครับว่ามัน
ครับ
ใช่ค่ะ
มีกลุ่มคนที่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พูดง่ายๆก็คือว่า ผมขอใช้คำตรงไปตรงมาก็คือโหนสถาบัน
ห้า
นะครับก็อาจจะประกอบไปด้วยกันคุณทักษิณ
อืมโหนสถาบัน
คุณธรรมนัสอะไรก็ว่าไปคุณอนุทินว่าไปนะครับ
ครับ
ทีนี้มันจะมีอีกหมวดหมู่หนึ่งครับอีกหมวดหมู่หนึ่งซึ่ง เป็นกลุ่มที่เขาใช้คำว่า เพจที่ควร ตามเฝ้าระวังภายในประเทศนะครับ
ครับ
โดยมีทั้งหมดนะครับ58เพจนะครับซึ่ง
ครับ
ในเพจเหล่านี้นะครับยกตัวอย่างนะครับก็จะมีเพจที่ ไม่ว่าจะเป็นพวก Marketplace อะไรต่างๆนะครับ Royal Marketplace ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นก็คือว่าหนึ่งในเพจที่ถูกเฝ้าระวังติดตามด้วยเนี่ยคือเพจพรรคก้าวไกลนะฮะอยู่
อ่า
ครับ
ในกลุ่มเดียวกัน
อืม
อ๋อเฝ้าระวัง
ทีนี้เนี่ยตอนที่เราถามในกรรมาธิการเราก็ถามก.รมน.นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถามกองทัพบกด้วยนะครับ
ครับ
ทางกองทัพบกเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเอกสารเนี่ยก็เป็นเอกสารจริง
ครับ
นะครับแต่เขาบอกว่า ไอการจัดหมวดหมู่ตรงนี้เป็นการจัดหมวดหมู่ที่ผิดพลาดของคนที่ ทำข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับคือ
ที่ผิดพลาด
ทำผิดพลาดได้ด้วยเหรอ
ที่ผิดพลาด
<chuckles> เออ
คือไม่ได้ผิดพลาดในเนื้อหานะครับเขา
ค่ะ
อืม
บอกว่าผิดพลาดตรงหัวข้อ
อ๋อ
จัดเอาไว้
ใส่หัวข้อใส่หัวหมวดผิด
อ๋อ หมวดหมู่ผิดอืม
อืม
ต้องครับก็คือเขาบอกว่าพอดีไอ้
อืมอืม
ข้อมูลเนี่ยมันถูกแหละข้อมูลมันถูกเป็นข้อมูลที่เอามาจากเขาเรียกว่า social listening คือเอามาจากอินเทอร์เน็ตเอามาจากอะไร แต่ว่าตัวหัวข้อที่จัดหมวดหมู่เนี่ยมันผิดพลาด
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็ถามว่ามันจะผิดพลาดได้ยังไงเพราะว่าก่อนที่จะ มีการเอาข้อมูลนี้นะครับ นำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาแล้วก็ แจกจ่ายไปยังหน่วยงานต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการลงนามนะครับ
อืม อืม
โดยผู้อำนวยการสำนักข่าวกรมน ดังนั้นมันก็ต้องมีการตรวจทานก่อนนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่เอาละทางกรมนเขายืนยันว่าผิดพลาดทีนี้เราก็ ไปจับไตได้อีกแล้วก็ไปดูข้อมูลนะครับของกรมนที่สกลนครนะครับก็นำเสนอโดยสสชยพลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เราก็พบว่าไอ้ข้อมูลลักษณะการจัดหมวดหมู่แบบนี้ มันก็เป็นแบบเดียวกัน
อืม
คือพูดง่ายๆคือดูมีวี่แววว่าไอ้การทำ ที่บอกว่าผิดพลาดเนี่ยมันผิดพลาดมาโดยตลอด
อืม
ครับ
ผิดพลาดมานานผิดพลาดมาหลายครั้งนะครับ
เออ
ครับ
ก็ถามไปเหมือนกันซึ่งเราก็ไม่ได้รับคำตอบว่าตกลงไอ้ที่เรียกว่าผิดพลาดเป็นยังไงเราก็เลยเสนอว่าถ้าคุณบอกว่าผิดพลาดจริงเนี่ยแสดงว่าไอ้คนที่มันผิดพลาดทำเรื่องผิดพลาดเนี่ยมันต้องถูกลงโทษ
ครับ
นะครับ
อืม
ก็แต่บอกว่ายืนยันว่ามันเป็นความผิดพลาดมันก็ต้องมีการลงโทษมีการดำเนินการทางวินัยอะไรก็ว่าไปเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะครับกรมนเนี่ยเขายืนยันนะครับคือเราก็ถามว่าเนี่ยเอกสารเนี่ยมันตีลับมาก
อืม อืม ครับ ครับ
เขาก็สวนเราว่า มันจะลับมากได้ยังไงในเมื่อเอกสารนี้ก็ยังสสชยพลก็ยังไปเอามาได้เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้ลับมากแล้วเขาก็บอกว่ามันเผยแพร่ไปยัง หน่วยงานหลายๆหน่วยงาน
อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดยิ่งเผยแพร่ไปหลายหน่วยงานเนี่ยด้วย เนื้อหาสาระแบบนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องใหญ่ที่มีปัญหา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนก็คือว่าเรื่องเอกสารเนี่ยจริงแน่นะครับ
อืม
ข้อมูลที่เขียนมาเนี่ยจริงแน่นะครับแต่กรมนเนี่ยก็อาจจะขอโน้ตไว้นิดนึงว่าหัวข้อการแบ่งแบบนี้มันผิดพลาดนะครับ
ครับ